ตัดกิ่งทุเรียนครับเพื่อนๆ กิ่งมันต่ำโพดมันต่ำเกินจะเอากิ่งสองกิ่งนี้ออก เมื่อก่อนตัดยอดเนาะครับเนาะ นี่ร้อยลิกระแนงร้อยลิกิ่งมันออก ก็ค่อยๆเอาออกเนาะครับเนาะเสียเอาออกทีเดียวเลยมัน มันก็สิหลายโพดนะ เลี้ยงไอ้ ทุเรียนเหล็กเนาะครับ ตัวนี้ก็สองปี <coughs> สองปีครับนี่ ปลูกแบบไม่ได้รีบเร่งแอนนะครับ เน้นหนักแต่บำรุงดินปรับสภาพดินไปเรื่อย ปุ๋ยเคมีก็ใส่ก็เดือนละครั้ง บางเดือนก็สองครั้งแล้วแต่เหตุการณ์ กิ่งล่างนี่ก็สิออกอนาคตต่อไปสองกิ่งนี่ก็อาจจะเอาออกครับ แต่ว่าขอให้เขาได้ยอดใหม่ก่อนให้เขาได้ยอดใหม่ตัวนั้น ขึ้นไปแล้วมีกิ่ง กิ่งใหม่ออกมาอีกก่อน ต้องจะคอย ไล่กิ่งล่างขึ้นไปเรื่อยครับถ้าเอาออกทีเดียวเลยเสียเลยมันบอก เดี๋ยวต้นมันสิโทรมครับ เลี้ยงทุเรียนเด็กนะครับเนาะ ต้องมาตัดออก ก้อนหน้านั้นตัดยอดครับ ตัดยอดแต่เขาตัดยอด พร้อมกับตัดกิ่งนี่ ก็คล้ายๆว่าคนเฮานะครับ มีแผลหลายมันก็อาจจะ ฟื้นฟูยาก เพราะว่า ก็อาศัยใบจากกิ่งพวกนี้ไปเลี้ยงข้างบนนะครับเนาะ เพราะถ้าแผลข้างบนหาย เขาตัดยอดแล้วเขาก็สิ สร้างรากสร้างหยังเขา แต่ใบมาใบก็เริ่มเพสลาด เขาจังค่อยสิมาตัดออก สมมุติว่าถ้าเขาตัดกิ่งช่วงใบอ่อนเนาะครับเนาะใบน้อยๆอ่อนๆอยู่น่ะ กำลังปวกเป็นหางปลาทูอยู่น่ะ ถ้าเขาตัดปุ๊บเขาสิแตกแขนงออกนี่อีกได้ครับนี่ แขนงบักหลายเลยเป็นแขนงแบบ ยอดอ่อนเนี่ยเขาสิแตกออกหลายครับ ถ้าเขาตัดช่วงนั้นมันถูกไปช่วงที่ใบรุ่นนี้เป็น ใบอ่อนอยู่นะครับ ใบมุนนุ่นนี่เป็นใบดาบด้วยนะถ้าเขาตัดปุ๊บนี่ มันก็สิออกเป็นแขนงบักอย่างหลาย นะครับเนาะ ความรู้เล็กๆน้อยๆ ทดลองเบิ่งแล้วครับหลายสิ่งหลายอย่าง เฮาฮู้จั่งใดเฮาก็มาบอกต่อกันไป นี่ครับ ตัดออก มันก็ต้องไปเสียดายนะครับ ถ้าเอาไว้ต่ำมันสิเตี้ยมันสิเตี้ยเกิน อย่างผมเคยปล่อยมานะครับ <coughs> หลายๆต้นผมเคยปล่อยมาข้างๆรุ่นนั่นน่ะ รุ่นพี่เขาน่ะนะ ปลายนี่เลียดินเลยครับ ปลายนี่ตกหัวดินเลย ปีกายผมออกหลายกิ่งแต่ละกิ่งเนี่ย เท่าแขนก็มีเท่า บีแข็งนี่ก็มี ผมต้องตัดออกครับเพราะว่ามันต่ำเกิน กิ่งนี่ก็ต้องรอพิจารณาดูก่อนให้เขาได้ กิ่งขึ้นไปก่อนตัดแต่ไม่ได้รูปได้ทรง ว่าเขาสิเอากิ่งใดไว้กิ่งหยังเพราะว่าบางครั้งตอนนี้มันก็อาจสิสมบูรณ์ก็มีบ่สมบูรณ์ก็มีเขาหูบ่แน่ชัด นะครับเนาะ แล้วแต่ดุลพิจารณาของแต่ละคนแต่ละท่านนะครับเนาะ อันนี้เขาก็สิทยอยตัดไปก็ได้ <coughs> กิ่งที่ กิ่งที่มันทีกันเกินไปนะครับเนาะเขาก็สิเอาออก จังซี่ กิ่ง เอากิ่งนี้ออกเพราะว่ามีกิ่งนี้อยู่แล้ว ครับการตัดแต่งกิ่ง ตัดช่วงใบกำลังเพตลาดไปหาแก่นนะครับแต่งกิ่งก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นทุเรียนใหญ่ที่ ได้ลูกได้ผลแล้วตัดเป็นช่วงเป็นระยะครับระยะ ช่วงใดที่สมควรตัด หลังเก็บเกี่ยว แขนงหลังเก็บเกี่ยวกับตอน ช่วงดอกกำลังมาก็มีสองช่วงนะครับ ตัดแต่งกิ่งทุเรียนใหญ่ แล้วก็ศึกษากับเพิ่นมาเนาะครับเนาะ ว่าถ้า แขนงหมู่นี้ ถ้ายอดหมู่นี้อ่อนอยู่เนี่ยครับนี่ เป็นยอดอ่อนอยู่เนี่ยเขามาตัดปุ๊บ มันจะออกยอดอ่อนอีกคือกันนะครับ ออกมาบักหลาย ทุเรียนเล็ก ผมปลูกหลายรุ่นครับ ปีละสิบต้นแน่ ปีละห้าต้นแน่แล้วแต่ โอกาสแล้วแต่พื้นที่แต่ว่าบัดนี้มันก็เต็มเบิดแล้วอยากลงต้นไม้ใหม่ใหม่อย่างอื่นนำ อยากสิลงพวกบัก ไฟบักเงาะไปนำบักเงาะนี่ก็มีบ่กี่ต้น มีอยู่สิบกว่าต้นที่อยู่กับบ่หลายดอกครับนิดๆน้อยๆไป เดี๋ยวอีกตัวนี้ก็จะอาจจะขึ้นไปพุ่นนะครับพุ่นมันจะเป็นยอดไปเลยนี่ เป็นยอดมันเขาเขาก็ค่อยสิตรงขึ้นไปเลยกิ่งมูนี่ต่อไปอนาคต อนาคตก็จะเป็นพวก กิ่งประธาน นะครับเนาะ กิ่งกิ่งประธาน อันมูนี่เขาก็คอยพิจารณาทีหลังอีกให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนค่อยเลี้ยงไปเนาะครับ นี่ผู้เอิ้นกิ่งประธานนี่ครับนี่นี่จังซี่ กิ่งประธาน ถ้ากิ่งซื้อขึ้นไปคือยอดเนี่ยเพิ่นเอิ้นกิ่งกระโดง กิ่งประธาน กิ่งประธาน อันนั้นสิเพิ่นเอิ้น กิ่งแขนงครับออกมาจั่งซี้นี่กิ่งแขนง ตัดแต่งกิ่งแขนง ตัวนี้มันยังบ่ทันสิได้ เอาเม็ดเอาหน่วยมันเขาก็ค่อยๆเลี่ยมเลียไปเรื่อยครับแต่ง เป็นศิลปะไปในตัวเพื่อความสวยงามไปก่อน พอแต่ใบใบนี้กำลังเพสลัดนะครับใบพอแต่ใบแก่ปุ๊บ ใบแก่ปุ๊บเขาก็สิคายอาหารออกมา อาหารมาเลี้ยงลำต้น มื้อนี้ก็สิใหญ่อวบขึ้นอวบขึ้น <coughs> ยอดต้นนั้นก็สิสมบูรณ์ขึ้นไป ช่วงละระยะจาก ที่เราตัดยอดมาเนี่ยเนี่ยครับ เนี่ยห้อยผมตัด ช่วงระยะจากผมตัดยอดมานั่น อาหารเขาก็เลี้ยง ยอดอ่อนน้ำแน่ ที่เหลือกะ กิ่งหมู่นี่น้ำแน่ ถ้าเขาบ่ตัดยอดไว้เขาก็สิขึ้นไปแบบต้นนี้ครับเนี่ยเบิ่ง นะครับสูงเกี่ยวเร็วขึ้นไปนะ ตัวนี้เรื่องสาเหตุที่ผมบ่ตัดยอดก็เพราะว่า ป่วยครับ ป่วย ตอนเล็กๆมา ต้นแต่เล็กๆมาต้นนี้กิ่งนี้กับ ต้นนี้เกือบ เสมอกันนะครับ ที่แรกผมก็ว่าที่ถอนทิ้งแหละ <coughs> มันมันหลังมันแกน แคะแกนนะเพิ่นเอิ้น บ่ใหญ่ ครึ่งต่อครึ่งกับรุ่น รุ่นเดียวกันนะครับนั่นนั่น รุ่นเดียวกัน แคะแกนในว่าที่ถอนทิ้ง แต่ว่าก็ลองเลี้ยงไว้เบิ่งเป็นศึกษาความรู้ไป การ แก้ไขก็ พยายามเอาหญ้าข้างๆออกครับเพราะว่ามันแหวหมูมันหลายกับหญ้าคาครับเนี่ย หญ้าคานี่ ผมก็ถอนออกถอนช่วงหน้าฝนนะครับปีกายปีก่อนนะ ถอนออกแล้วก็ ใส่ปุ๋ย อินทรีย์ ใส่ ปุ๋ยไอ้นั่นน่ะใส่พวกประเภทปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกแล้วฉีดพ่นด้วย น้ำส้มควันไม้ ครับ บำรุง ช่วงนั้นผมงดงดเคมี <coughs> งดเคมีไว้เพราะแต่เขาเริ่มมีสีมีสันขึ้นมาเลย นี่ครับผิวเขานี่ เพราะแต่เขามีสีมีสันแท่งยอดแท่งหยังมาเขาก็คอยใส่ ปุ๋ยเคมี แล้วพยายาม ตัดแต่งกิ่งให้มัน ได้รอบกับพวกต้นใหญ่ๆนะครับ เพราะยอดก็ว่าสิตัดแต่ว่าผมสิตัด ช่วง ที่เอาดอกพร้อมรุ่นใหญ่เนี่ยครับ เพราะมันจะได้เข้ารอบเดียวกันกับเขา ตัดขนงขแขนงคือกัน ก็บ่หวังหน่วยก็เขาดอกว่า บ่หวังหน่วยบ่หวังดอกน้ำเขาดอก ปีหน้าปีต่อไปพุ่นละ สำหรับครับคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อน เออกิ่งกระโดงเนาะครับเนาะเอาเบิ่งนี่ นี่ครับนี่คือเอิ้นกิ่งกระโดง ตั้งชื่อขึ้นที่นิ่งที่เอิ้นกิ่งกระโดง ออกข้างๆที่ กิ่งขแขนง กิ่งกระโดงก็ตัดทิ้งไปได้ ปลูกไปเรียนรู้ไปครับเพื่อน